ไปเชียงรายแล้ว
เขามาชวนไปเที่ยว
อ๋อ
นั่งอยู่ข้างหลัง
อ๋อ
เขามาคุยด้วย
ใครอ่ะ
พวกเราจะไปที่
กับคุณพานิชกับใครล่ะที่ใส่แว่นน่ะ
คุณวิทยวัฒน์
วิทยวัฒน์มึงเหรอ ไม่ได้เขาบอกว่าจะเนี่ยจะชวนพวกเราไปเที่ยวก็เลยเตรียมเสื้อผ้าเลย
ใครใคร
เออ
ก็ใครเรานี่เนี่ยชื่อเล่นเขาเนี่ย
คุณเปลือก คุณเปลือก
ไม่ใช่ เขาบอกว่าเนี่ยคุณเท่งคุณโหน่งในแก๊งสามชาติชวนไปเที่ยวผมเตรียมแพ็คของเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขามีพ็อกเก็ตให้คนละ200แล้วก็ดีใจน้ำตาไหล
โอ้ 200เดินตลาดเท่งดีกว่า
ครับอันนี้
แต่ตกลงแน่นอนนะ
แน่นอนแล้วแน่นอนว่าหาคิวพวกคุณว่างแค่นั้นเองตอนนี้เขามานั่งคุยแล้ว
อ๋อเหรอ
ไอ้ผมสองคนว่างอยู่แล้วแต่คิวคุณมันสองบ้านไง
อุ้ยมันเลิกไปตั้งนานแล้วพี่
เอ้ยกูไม่คุยด้วย นี่เอาครอบครัวไปได้ไหม
เอาครอบครัวไปมันก็เปลืองเงินนะสิ แล้วเราจะได้เที่ยวหรือ
อ๋อเที่ยวนี่
<laughs> ถ้าเอาเมียไปมึงก็ไปพัทยาไม่ดีกว่าเลย ใช่ไหมเล่า
ไปกันเองนะไปประชุม
ไปประชุมไปดูงาน
ที่โน่น
บอร์ดพาไปดูงาน
ไอ้ที่พูดกับเมียบ่อยๆก็เนี่ยแกล้ง
มันก็
โอเคพี่
ได้นะเดี๋ยวเตรียมตัวกันเลย
ไม่ได้เตรียมตัวพี่พอดีผม
เดี๋ยวหาวันว่างนี่ไอ้น้องมาทำอะไรเนี่ย
ก็มาขายของแถวนี้เลยพี่เอ้ย นี่อันนี้พวงกุญแจพี่พวงกุญแจพี่มีรถกี่คันนะพี่
ผมมีรถคันเดียวครับ
เฮ้ย
รถผมมีคันเดียวแต่ถ้าบ้านอ่ะผมเคยซื้อให้คนอื่นนะ
แล้วคุณเคยซื้อ
ผมเคยซื้อให้น้อง
ซื้อให้น้อง
แต่มีบางคนเคยซื้อให้เมียน้อย
เอ้ยเหรอเฮ้ยทำไมมันโง่อย่างนั้นวะ
โอ้ไม่โง่เขา หลอกนิดหลอกหน่อยก็ซื้อแล้ว
อันนี้มีลูกอมด้วยพี่เพิ่งทานมาเพิ่ง
เอานี่ที่หอมเลยเนี่ย
หอมกินแล้วหอมเลย
ก็ถึงว่า
คุณ เป็นไง
เฮ้ย
นั่นเป็นไง
ถึงว่าผู้หญิงติดเยอะเลยอ่ะ ปากหอมนี่เอง
เหรอ แล้วขายยังไงเนี่ยฮะ
3 ห่อ 10ครับ
แล้วถ้าซื้อห่อเดียวอ่ะ
ห่อเดียว102 บาทครับ
ทำไมห่อเดียว102 บาทอ่ะ
เออ
3 ห่อนี่10เลยครับนี่3 ห่อ
เออ
10ครับ
แต่ห่อเดียว100
ห่อเดียว120ครับ
ทำไม120อ่ะ
เออ
ไม่รู้เมียผมบอกผมเป็นคนเชื่อเมียครับ
เออเหรอ
เมียบอกอะไรผมก็เชื่อหมดอ่ะ
เดี๋ยวก็ช่วยกันทำมาหากินดี
ใช่
เมียก็ขายอาหารใต้
อืม
ผมขอตัวเลยนะครับพี่
โอเค
ได้ได้ได้
น้องทำมาหากินดีแล้ว
ครับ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 พี่ผมไปก่อนนะพี่นะ
อืม
พี่ยังไงพี่อย่าลืมไปตามหาแฟนพี่นะ
ผมขอบคุณมากเลยที่ให้คำแนะนำนะพี่นะ
อย่าไปจ้างเอาเงินไปจ้างเขาเลิกเลยอันนี้ไม่เอานะ
จ้างเลิกกับใครอะพี่
ผมบอกให้คุณฟังเฉยๆ
เฮ้ยแหมมันไม่ทำอันนี้มันนานมาแล้วใช่ป่ะ
เออฮะ
นี่คือสอดรู้สอดเห็นเรื่องชาวบ้านเขาเนี่ย
มัมรู้โลกรู้
เออ
รักกันนะไปผม
โชคดีโชคดี
แล้วเจอกันที่นู่นนะ
ได้ได้ได้
เจอที่ฮ่องกงอ่ะเจอที่มาเก๊า
ได้ได้